แล้วตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธ Honda นะครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าวันนี้นะครับทาง Honda เองเนี่ยจะไม่ได้มีรถใหม่อะไรมาเพราะเจ้า Honda HR-V เราก็รีวิวไปแล้วเรากำลังจะไปลองขับกันในสัปดาห์หน้าวันนี้ Honda HR-V เข้าอะไรมาเข้าชุดแต่ง Modulo มาสวยเหมือนกันนะในตัวของชุดแต่ง Modulo แต่สิ่งที่น่าสนใจในบูธของ Honda เต็มๆก็คือในเรื่องของแคมเปญของ Honda ในปีนี้นี่ดุเดือดมากๆถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดในรอบปีของ Honda เลยโดยเฉพาะในตระกูลของ EHEV หรือ Hybrid นะโหนี่มาดูนี่ EN1 EN1 นี่รถไฟฟ้าของเขาให้เช่าขับอย่างเดียวไม่ได้มีการขายก็ให้รู้ว่า Honda เองเนี่ยมีเทคโนโลยีรถไฟฟ้าเหมือนกันแต่สิ่งที่ Honda เขาต้องการเน้นย้ำก็คือในรุ่นของ Hybrid Series หรือ EHEV Series อย่างเจ้าตระกูลของ City นะครับเขามีทั้งตัวเทอร์โบแล้วก็มีทั้งตัว Hybrid นะนี่เทอร์โบ 6.79 แสนนะครับมี Honda ช่วยผ่อน 3,000 บาทด้วยนี่มี Honda Happy Trade In นะครับรับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันนะครับมูลค่า 20,000 บาทด้วยฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรี Honda Ultimate Care ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่5 ปีแสนโลโคตรเยอะนี่ดูในความเป็น Honda EHEV น่าสนใจมากๆ Honda City คือรถในกลุ่ม EHEV ที่ถือว่าประหยัดที่สุดในตลาดแล้วไม่มีรถในกลุ่มไหนที่เป็นตระกูลไฮบริดที่ประหยัดกว่าเจ้า City นี้แล้ว 7.99 แสนบาทสำหรับเจ้า City Hatchback EHEV RS 98 แรงม้า 127 นิวตันเมตรนะครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร 22-23 กิโลเมตรต่อลิตรคุณขับได้แน่นอนแล้วตอนนี้เขามีอะไรดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% นะโอ้ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีฟรี Honda Ultimate Care ฟรีรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี Honda Happy Trade In รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 20,000 บาทอีก เมื่อจองและรับรถในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะ เจ้า City Hatchback นะสวยนะครับขับดีภายในก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับในความเป็นเจ้า Honda ในตัว City Hatchback นี้ภายในไม่ได้ขี้เหร่เลยโหดอกเบี้ยเขาเยอะอะนะแล้วก็ผ่อนต่ำผ่อนนานดีอ่ะตอนนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของแฟนๆมากมายนะมาดูว่าเขามีแคมเปญอะไรนี่ดู City นะครับ City Hatchback นะ หรือว่า City VTEC Turbo ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เป็น Double Smile Plus นะ ผ่อนเริ่มต้น 2,858 บาทต่อเดือน ฟรี Honda Exclusive Care นะ Honda ช่วยผ่อนนาน 12 เดือน เดือนละ 3,000 บาทด้วยอ่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ แล้วก็หรือนะครับ หรือรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% ฟรี Honda Exclusive Care ด้วย นี่ มานี่ หรือว่าผ่อนเริ่มต้น มีที่ 7,130 บาทด้วย อ้าวอ้าวเนี่ย City eHEV City Hatchback นะครับ เฮ้ย ให้เยอะนะเนี่ยท่านผู้ชม คือผมเดินในบูธของ Honda เนี่ยที่ตื่นตาตื่นใจคือในเรื่องของแคมเปญเนี่ย ข้อเสนอพิเศษรถเก่าแลกซื้อรถใหม่ โอ้มาอีกเยอะเลยนะเนี่ยในบูธ Honda นะครับ สีเนี้ยสวยนะ ดูลายล้อแม็กสวยด้วยนะครับ ดู อันนี้มาโอเคนะในความเป็น City ตอนนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของแฟน ๆ แล้วในการเลือกซื้อรถ Honda นะครับ แล้วดู Modulo ชุดแต่ง Modulo ที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะ ดู Modulo Urban Package นะครับ มีอะไรบ้างมี Front Under Spoiler Side Lower Garnish Rear Under Spoiler รวมแล้วมูลค่า 21,000 บาทนะครับ นี่ แล้วถ้ามา Black Emblem ก็คือเจ้าโลโก้บวกเพิ่ม 1,300 ถ้าเป็น front grille นะครับ ตัวนี้ตัวหน้านี้ 21,500 ถ้าเป็น under ตัวนี้นะ ตัวรองนะครับ 11,000นะ ตัวนี้ตัว plate นี้ 2,500 ตัว side lower 11,000 rear under นะครับ ตัวสปอยเลอร์ท้ายเนี่ย 6,000 บาท tailgate light มีไฟมา 2,500 เอ้ย ถ้าเป็นตัว tailgate utility package นะครับ นี่ตัว cover แล้วก็ตัวนี่กระจก ไอ้บังแดดบังแดด rear door บังแดดนะ 4,800 บาท เฮ้ย โอเคว่ะ เนี่ย ถ้าเป็น HR-V เนี่ย HR-V ที่เปิดตัวอยู่ตอนนี้เนี่ย ราคาเขา 8.99 แสนนะครับจำนวนจำกัดด้วยนะ ในราคาตัว E นะ อันนี้คือตัว E ไม่ใช่ตัว RS เขามีอะไรแคมเปญเขานะครับผ่อน 8,611 บาทต่อเดือนนะ หรือรับดอกเบี้ย 1.69%นี่ มี Honda ช่วยผ่อน 12 เดือนด้วย เฮ้ย โห ให้มาหนักมากนะท่านผู้ชม ให้มาหนักให้มาสุด แล้วก็ตัวนี้ให้ได้ครบทุกรุ่นอยู่แล้วนะ ตัว Honda Exclusive Care นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 Honda Ultimate Care แล้วมีรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี แพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลด้วย นี่ตัว HR-V ใช้ได้นะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวที่ชุดแต่ง Modulo Urban นะ ตัวเต็ม นี่ที่เขาใส่กันเข้ามานะ อันนี้คือใส่มาครบ แล้วตัวนี้ถ้าเป็น Trade In นะ Honda Happy Trade In เนี่ย รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดอีก 30,000 บาทด้วย เฮ้ย ให้มาเยอะเว้ยอันนี้นี่ตัวชุดแต่งที่บอกนะครับ Modulo ตัวนี้ตัวนี้นะ ตัว Badge นะครับ นี่มาดูราคาไล่ราคามาได้เลยเนี่ยเขามีคิ้วกันส่งกันศาสตร์เนี่ยคิ้วกันศาสตร์ 2,000 กระจังหน้า 21,000 ปลอกท่อไอเสีย 1,300 ชุดโลโก้สีดำ 1,300 ฟิล์มตกแต่งเสาประตูหลังแบบพรีเมียม 2,500 แต่ที่ผมจะไปเอานะถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกนี่กระบะใส่ของท้ายรถ 1,100 ผมปูพื้น 1,250 แผ่นกันรอยพนักพิงหลังพนักพิงหลังอันนี้ 1,700 นะแล้วก็แผงครอบกันรอยขอบห้องสัมภาระนี้ต้องมี 1,200 แล้วก็นี่เดี๋ยวจุดฝาขอบท้ายจุกฝาจุกลมนี่ไม่เป็นไรกรอบป้ายทะเบียนไม่เป็นไรนี่แป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนี่ 1,300 พอได้พอได้ใช้ได้ใช้ได้นะในเรื่องของออปชั่นคือตอนนี้ Honda มาใส่ชุดแต่งเข้าไปเยอะไปดูไอ้ตัวแผ่นนี้ดีกว่านะนี่ไงนี่ไงตัวนี้ไงที่ผมชอบนี่ ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ นะตัวนี้นี่ที่ผมชอบนะครับอันเนี้ยโอเคเลยแต่มัน ใช้ถอดเข้าถอดออกนะถอดเข้าถอดออกได้เป็นแม่เหล็กเป็นของแม่เหล็กดี นะครับเขาก็เป็น OEM แหละนะครับมันก็มีแบรนด์ที่ขายเป็นแบบนี้อยู่แต่นี่ก็คือเป็น HR-V มาเลยนะครับอันนี้ผมชอบเป็นพวกม่านทั้งหลายและนี่ที่บอกในแผ่นรองพวกนี้ นี่ตัวแผ่นรองพวกนี้นะครับ เวลาเราพับเบาะเข้าไปแล้วเนี่ยใส่ของมันก็จะไม่เป็นรอยกระเบาะแต่มันจะลื่นยังไงก็ต้องดูดีๆหน่อยนะครับม่านบังสายตาโอเค นะอันนี้งามงามนะเนี่ย ก็มีตัวนี้นะตัวฟิล์ม เนี่ยนะตัวฟิล์มนี้มันก็จะเป็นผิวขรุขระขรุขระหน่อยนะครับตัวนี้ตัว EL 179,000 บาทเข้ามาดีเข้ามาดีนะมีสเกิร์ตข้างแล้วก็มานี่ มาสาย Civic บ้าง Civic เขาอะไรอ่ะผ่อนเริ่มต้นนะครับมี 5,180 บาทต่อเดือนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยมี Honda ช่วยผ่อนนานเดือนละ 5,600 บาทด้วยเฮ้ยหรือว่าคุณจะเลือกดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะไม่ถึง 1% แล้วนะ 0.69% นะนี่สำหรับลูกค้า Honda และครอบครัวเนี่ย Honda Royalty นะครับ แล้วก็ฟรี Exclusive Care อยู่แล้วที่ 5 รายการนั้นแล้วนี่ Double Smile Plus ถ้าเป็น Double Smile Plus ผ่อนเริ่มต้น 7,403 บาทเอ้ย โอเคนะโอเคนะหรือนี่ดอกเบี้ยนะครับจะเป็น 1.69% นะเอานี่มี Modulo Package มาหมดเจ้าตัว Civic เนี่ยมี Honda ช่วยผ่อนนาน 12 เดือนเดือนละ 4,000 บาทด้วยแล้วดู Modulo Package นะ 21,000 นี่คือชุดแต่งรอบคัน นะครับเฮ้ยแต่สวยนะพอใส่ Modulo Package แล้วเนี่ยเขาแยกออกมา Front Under Spoiler เนี่ยนะครับ 11,000 นะแต่นี่ Aero Sporty Package นี่ 29,000 นะอันนี้มาเต็มครบมี Wing Spoiler ไอ้ Ducktail ตัวนี้ด้วย 11,000 ตัวล่างนะครับ อีก 5,900 ตัว side ตัวข้าง 9,000 นะครับอ๋อมีตัว Rear Spoiler อีก 6,400 นะ ใช้ได้นะคือแต่งแล้วมันสวยอะ Honda เนี่ยมีเนี่ยชุดแต่งเนี่ยตัวนี้ชุดแต่งเต็ม 29,000 มั้งนี่ใส่แบบนี้มาหางใส่หางปลาหรือใส่หางปลามานี่แล้วก็ตัวท้ายใต้นี้นะครับ diffuser นี้ก็มาดีท่อก็สวยนะ เนี่ยคือ Honda เนี่ยฉลาดนะครับในการเอาชุดแต่งโมดูโลมา มันทำให้รถนี่มันน่าใช้มากขึ้น มันสวยมากขึ้นเนี่ยตัว EL Plus นะครับ 139,000 บาท ไม่รวมแคมเปญนะ แคมเปญก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็มีชุดแต่งมาอีกให้สวยอีก แล้วชุดแต่งเนี่ยมันรวมไปกับค่ารถได้ นะนี่มา Accord นะครับ Accord ที่ตัวท็อป RS โหมาเยอะมาเยอะ CRV นะให้มาเต็มเลยไปดูในส่วนของ Accord กับ CRV หน่อยซิว่าเป็นอย่างไร Honda CRV นะครับจะเนี่ยผ่อนเริ่มต้น 6,423 บาทนะ ฟรี Honda Exclusive Care ด้วย แล้วก็ Honda ช่วยผ่อนนาน 12 เดือน 8,300 บาทนะ เดือนละ 8,300 นะ มีนี่ด้วย บัตรเติมน้ำมัน 5,000 บาทด้วย เฮ้ย ให้เยอะว่ะนะอันนี้ถือว่าแรงที่สุดในปีแล้วนะครับ มีนี่ได้ด้วยนะ นี่ โอ้โห WRV อันนี้คือ WRV นะครับ ถ้า WRV เนี่ยผ่อน 3,940 บาทต่อเดือน แล้วก็ Honda ช่วยผ่อน 4,300 ตัวดอกเบี้ย 0% เนี่ยเป็น Honda BRV นะโหดอกเบี้ยศูนย์น่ะให้โคตรเยอะอะ Honda Exclusive Care เนี่ยได้หมดทุกตัวอยู่แล้วนะครับโหแต่นี่ให้เยอะให้เยอะมากนะท่านผู้ชมครับ เป็นหนึ่งบูธที่บอกได้เลยว่าการแข่งขันในวันนี้เนี่ยมันดูเดือดมากๆ นี่เจ้าตัว RS หมดแล้ว RS นะครับรถโชว์รถโชว์นะครับก็ตัว RS นี่ยังไงก็ต้องไปเจอกับเจ้าตัว Corolla GR อยู่แล้วนะครับ GR Corolla อยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็ 4 ล้านนี่นู่นก็ 4 ล้าน สนุกสนุกไฟไฟแล้วดูแคมเปญเนี่ย โหดูเดือดมากนะครับ แล้วก็มีเนี่ย Peak You Up นะโอ้โห เป็นไงกองทัพพีค1ธันวาคมนี้5โมงเย็นที่บูธ Honda นี่ดูดูดูนะมาดูแคมเปญนี้ได้เลยจองเลยไม่ต้องรอนะครับ 899 นะตัว HR-V นะครับ ดอกเบี้ย 1.69 นะเนี่ยตัว Civic อะไรดอกเบี้ยก็ 1.69 เหมือนกัน ผ่อนเริ่มต้น 7,403 บาท ฟรีบานเลยอ่ะโหแคมเปญนี้ดุมากๆครับท่านผู้ชมครับ และนอกจากแคมเปญดีๆของ Honda แล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมาที่บูธ Honda และเลือก K-Leasing นะครับ เพราะในวันนี้ K-Leasing เนี่ยใน Motor Expo นี่คุ้มแรงมาก อยากได้คันไหนต้องไม่พลาดนะครับ ออกรถใหม่ต้องกับ K-Leasing ปีนี้จัดหนักอีกแล้ว มาในธีมน้องเขียวแจกจัดหนักได้ยกเซ็ต point เยอะเป๋าใหญ่ หลังได้รับอนุมัติและเกิดเป็นสัญญา สิทธิพิเศษภายในงาน Motor Expo เนี่ยรับฟรีกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ 26 นิ้วมูลค่า 8,000 บาทจำนวน1ใบ เมื่อได้รับอนุมัติผ่าน Digital Self Apply และชำระเงินจองรถหรือใช้จ่ายตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปภายในงานด้วยบัตรเครดิตวีซ่ากสิกรไทยนะครับ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด 2,000 บาท และหากท่านผู้ชมนะครับไม่ได้เดินทางมาที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้สามารถที่จะไปเลือกใช้แคมเปญนี้ของ K-Leasing ได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับ เพียงแต่บอกกับที่ปรึกษาการขายนะครับว่าจะขอใช้ K-Leasing คุณจะได้รับกระเป๋าเหนี่ยวทรัพย์มูลค่า 1,888 บาทจำนวน 1 ใบสิทธิพิเศษนี้ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึง 10 ธันวาคม 2567 และเกิดเป็นสัญญาภายในวันที่ 31 มกราคม 2568 เท่านั้น และเมื่อสมัครสินเชื่อผ่าน KEV Shop และสมัครบริการหักค่างวดผ่านบัญชีอัตโนมัติ Direct Debit นะครับ รับสูงสุด 50,000 K Point นะครับ สิทธิพิเศษนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 และเกิดเป็นสัญญาภายในวันที่ 31 มกราคม 2568 เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง 3.82% ถึง 10% ต่อปีสำหรับบัตรเครดิตใช้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีครับ และนี่คือรายละเอียดของบูธ Honda นะครับท่านผู้ชมครับถึงแม้วันนี้เนี่ย Honda จะไม่มีรถยนต์ใหม่แต่เขาใส่แคมเปญดุที่สุดของปีมาในงานมหกรรมยานยนต์นี้นะครับถ้าใครต้องการรถยนต์ Honda เข้ามาที่งานมหกรรมยานยนต์หรือไปที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศครับแคมเปญนี้มีทั่วประเทศครับแต่ถ้าอยากดูรถสัมผัสรถมาที่มหกรรมยานยนต์ครั้งนี้ครับผม